สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะมาดูต้นมะเขือเทศค่ะ เป็นมะเขือเทศสีดานะคะที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วล่ะค่ะทุกคนนี่นะคะ ดอกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เริ่มมีผลแล้วล่ะค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ผลมะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะทุกคนเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเริ่มสุกแล้วนะคะ เป็นมะเขือเทศสีดานะคะ ตอนนี้ก็ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะทุกคน ก็ พ่นน้ำส้มควันไม้ไล่แมลงบ้างนะคะ แล้วก็ใส่มูลวัวมูลสัตว์ต่างๆ ไว้ที่กกเขานะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาแต่งกิ่งค่ะ เพื่อให้ ไม่เป็นที่หลบซ่อนของแมลงนะคะ แล้วก็ทำให้เขาแตกกิ่งแตกแขนงดีนะคะทุกคน แล้วก็ทำให้เขาไม่แย่งอาหารนะคะทำให้ลูกเขาใหญ่ขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าเราควรจะแต่งกิ่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นี่เป็นมะเขือเทศที่ปลูกไว้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดาพวงชมพูธรรมดานะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งกิ่งค่ะ แต่งใบที่ไม่จำเป็นออกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ออกดอก และก็ติดผลดีนะคะทุกคน อย่างใบอย่างนี้นะคะ เราก็จะตัดออกเลยนะคะ แล้วก็เราจะพยายามทำให้กกเขาโปร่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีใส่มูลวัวลงไปที่กกนะคะ ถมมูลวัวลงไป แล้วก็ มีพวกแกลบผสมไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นเขานะคะ แล้วเขาก็จะออกกิ่งขึ้นมาให้เราอีกนะคะ กิ่งนี่ก็ทำให้เรามีผลผลิตได้อีกนะคะทุกคน นี่ก็คือต้นเดียวนะคะ แต่เขาจะมีกิ่งออกมาอีกนะคะ เหมือนต้นมะเขือเทศเลยค่ะ แล้วส่วนค้างนะคะ ก็จะทำเป็นแบบ ง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังที่หลังนะคะ การแต่งกิ่งมะเขือนะคะ อย่างใบอย่างนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เราไม่ต้องตัดยอดเขาทิ้งนะคะ ยอดเขาอย่างนี้ก็ปล่อยไว้นะคะทุกคน เราก็จะตัดแค่ ใบ ที่ไม่จำเป็นออกนะคะ แบบนี้นะคะ ใบแก่ๆอย่างนี้เราก็เอาออกนะคะทุกคน อย่างนี้ก็จะเอาออกไปเลยนะคะ แล้วก็เหลือยอดเขาไว้แบบนี้นะคะ ใบมะเขือเทศนี่เวลาเราตัดทิ้งเราต้องเก็บออกไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเหี่ยวแล้วก็แห้งไปที่กกเขาจะเกิดเชื้อราไปที่ลำต้นได้นะคะทุกคน เราต้องเก็บออกไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องแต่งใบเขาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บทิ้งที่หลังก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างใบอย่างนี้ยอดเขานะคะทุกคนเราก็ เอาออกเลยตรงนี้ค่ะ ก็คือเศษใบที่เราตัดมานะคะ เดี๋ยวจะเอาออกไปทิ้งข้างนอกนะคะทุกคน คราวนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนการทำค้างนะคะ ก็จะตอกหลักแค่4หลักนะคะ แล้วก็เอาไม้พาดแบบนี้นะคะ2อัน นี่นะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนดูเป็นแบบอย่างค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเขาจะเลื้อยไปแบบนี้ค่ะ เราก็จับกิ่งเขาพาดตาม ข้างบนนี้นะคะเนี่ย แล้วเดี๋ยวต้นเขาก็จะโตขึ้นอีกหน่อยหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวงวดหน้าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ